เปิดภาพออกมากะมาเบิ่งอันนี้กันพี่น้อง ก่อนสิไปยามด่าง สิเบิ่ง ป่าผักเกษตรน้ำพี่น้องเอ้ย แต่ยอดอวบๆ มี แม่นเบิดติพี่น้อง แม่นเบิดนี่ แยงให้เบิ่ง ป่าผักเกษตรน้ำ มีแต่ยอดอวบๆ มึงไปฮอดพุ้น แม่นไปเบิดพี่น้อง พุ้น มีแต่แนวเดียว เกษตรน้ำหลาย แต่ยอดงามๆ มาเด้อพี่น้องเอ้ย มาเก็บเอาเด้อ บ้านใดบ่มี ผู้ใดบ่มีก็มาเก็บเอาไปกินกับผัดกับหยังเด้อนี่ ผัดข้าวเจ้า หุงข้าวเจ้าขึ้นผัด คือสิแซ่บอยู่นี่ มีหยังพี่น้อง แยงเบิ่งว่าสิไปยามด่างแล้วก็สิได้แยงให้พี่น้องเบิ่งว่ามันงาม มันซ้อนมันหลาย ผักเกษตรน้ำ แม่นเบิดเด้พี่น้องนี่ ปลาเลือปลาเขือนี่ โพด มีแต่ผักเกษตรน้ำอย่างเดียวเลย โพด แม่นเบิด มายามด่างพี่น้อง คือเก่ามื้อนี้ ก่อนสิยามด่างก็แยงพี่น้องเบิ่ง มาพี่น้องมาลุ้นนำกัน ต่อคลิปที่แล้วนั่นล่ะ ว่ามันสิถืกบ่ จักสิถืกบ่ถืกดอก เขาเจ้าตึกแหเบิดคืน คืนน้ำขุ่นเรื่อยๆ อยู่ มากางในหางหอดมันสิ ถืกบ่ถืกมาลุ้นนำกันพี่น้อง ยามด่าง มาลุ้นเบิ่งว่ามันเป็นได โอ้ มีปลาบ่ มันลุยเขาก็ต้องแหแต่ว่าน้ำคนเรื่อยๆ น้ำมันขึ้นอยู่แล้วว่านี่ บ่มีปลาเลยพี่น้องเอ้ย เขาจะตึกแหพวก ไปกางมาแล้วก็เลยกางไว้ซื่อ เขาต้องออกไปหั่น เรียกเขาเจ้าจอดอยู่ ยังสิบ่อันนั้นดอกบ้านนี่ สิบ่มีปลาดอก พวกน้อย ยังน้อยบ่เอาดอก ปล่อยเลย ยังเห็นมันขึ้น หากินตามธรรมชาติพี่น้องเอ้ย มื้อใดมื้อบ่ วันหมานวันได้ วันบ่ได้ก็มี หากินตามนอกวันหน้านั่นล่ะ บ่มีเลยเขาเจ้า เป็นแค่ไปบ่เห็น ลงเหลือจักโตเลย โอ้ นี่ นี่ เป็นตัวหนึ่งที่นั่งอยู่ ตัวหนึ่งพี่น้อง นี่ตัวหนึ่ง ลงเดียวกับเจ้าตัวหนึ่ง มันปลาสวาย สวายกระเทียมกัน สวายตัวหนึ่งพี่น้อง ไม่ตะไหลแท้ เดี๋ยว ขอยามด่างกันได้พี่น้อง ยามด่างบาดกัน สอยมันตัวใหญ่แท้ เอ้ย สอย สอยเนี่ยมันตัวใหญ่ครับ ตัวท่อแขน ด่างหาครึ่ง ไข่เต็มท้อง นี่คือห่างๆ นะพี่น้อง เพราะมันเป็นด่าง มันเป็นด่างซุมเก่า ด่างซุมเก่า 4 เซน อันนี้ 5 ครึ่ง เป็นตัวใหญ่กว่าเก่าหน่อย แต่ว่าห่าง ปลาตองเขาสิบ่เอามันดอกพี่น้อง ปล่อยมันไป มันใหญ่ก็ยังไงมันมาถืก เขาเจ้าตึกแหแล้ว น้ำขุ่นเรื่อยๆ อยู่ มันก็เลยบ่ปานใด โอ้ เขาเจ้าตึกแหมันเครื่อง เขาเจ้ากลับตึก หลายแท้ เขาเจ้าก็หากินยามคืน หอยยามคืนนี่พี่น้อง ตึกหา ด่างเฮ็ดไปแนว เจ้าหากิน ต่างคนต่างหากินเนาะ งานมาแล้วพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวก็ดอก โอ้ย หญ้าหลาย น้ำฟัง น้ำตื้น ของละ ไม่ละ ว่ามันปลามันจะขึ้นมาจ่ายฝั่งพี้นะ แต่เก่าขึ้นมาจ่ายฝั่ง มันก็ได้ขึ้นอยู่แล้วพี่น้อง คนมันคนเขาเจ้ากวนเนาะ เจ้าตึกแหมันปลามันได้ลง ปลาลง นี่ปลาก็ถึงด่างหมด เฮาอะไรยังไม่เศร้า ขอยามด่างก็ได้พี่น้อง แล้วเหรอพี่น้อง ยามด่าง นั่นสิเบิ่งผลงานบัดนี้ นี่พี่น้อง ปลาด่างเฮาก็ได้ ยามแล้วแล้ว พอได้กิน พอได้ปิ้งได้นั่นอยู่ โอ้ ปลาบ่อน กลับเมือเท่านั้นพี่น้องบัดนี้ พอสวยแล้ว ยามด่างก็ยามแล้วล่ะ นี่มีเท่านี้ล่ะพี่น้อง มาถ่ายวิถีชีวิตอีสานบ้านนอกบ้านนาให้เบิ่ง หาอยู่หากิน ใส่ด่างใส่มอง ลำเปล่า ตะเว็นก็ขึ้นสูงแล้ว สวยแล้ว ไปพี่น้อง เมือบัดนี้ คลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละพี่น้อง มาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง ยามยามด่าง ตอนสวยๆแล้วล่ะ 2 โมง คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง คลิปนี้ไปแล้ว